ค่ะวันนี้พี่เพนสวัสดีช่วงสายๆหน่อย วันนี้พี่เพนชำไผ่ซางหม่นนะคะ หลังจากที่เรา ตัดไผ่ซางหม่นมาแล้วค่ะ เราก็มา ลอกพลาสติกตรงที่เป็นกิ่ง ออกนะคะ นะคะ กิ่งตอนตุ้มที่เราได้ ทำไปตอนน่ะนะคะ ลอกพอลอกออกแล้วเราก็จะเอาต้นไผ่มาชำ อันนี้เป็นไผ่ซางหม่นนะคะดูรากแน่นๆเลยค่ะ ก็ตอนนี้ก็อนุบาลเขาไว้ก่อนเพราะช่วงนี้ฝนเยอะ เรายังไม่อยากจะลงทีเดียว มันทำงานยากหน้าฝน ยังไม่ได้เตรียมแปลงด้วยค่ะ ก็เลยเนี่ยแหละต้องมาจัดการชำลงถุงก่อนนะคะเนี่ยค่ะที่เป็นชำไป เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ก็ ตัวที่พี่เพนใช้ก็จะเป็นแกลบแกลบดำนะคะ แกลบดำตัวนี้ไม่ได้ผสมอะไรทั้งสิ้นนะคะ ไม่มีปุ๋ยไม่มีอะไรทั้งสิ้น เป็นแกลบดำล้วนๆเลยค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปกติถ้าเอามาใส่ต้นไม้ก็จะเป็นแกลบดำกับกากมันเนาะ มันยังมีปุ๋ยมีอะไรค่ะ แต่ว่าตัวนี้พี่เพนจะใช้แกลบดำเพื่อ ลดน้ำหนักในการขนส่งเวลาพี่เพนไปขายหรือว่าพี่เพนส่งออนไลน์อะไรอย่างนี้มันก็สะดวกด้วยค่ะ น้ำหนักมันจะเบาเนาะสำหรับแกลบดำ แต่ถ้าเปียกฝนอย่างว่าแหละค่ะ เปียกฝนก็ วันนั้นก็เจอไปกล่องหนึ่งสงสารลูกค้าส่งไปนนทบุรีค่ะ กล่องยับยุยี่แต่ต้นไผ่ก็ไม่เป็นไรก็โชคดีไป ก็อันนี้เป็นแกลบดำก็มาดูลักษณะการที่พี่เพนได้ชำนะ หลังจากที่พี่เพนได้ เอาออกจาก พลาสติกแกะออกแล้วนะคะ ก็พี่เพนจะเตรียมไม้นะคะ เป็นไม้ค้ำไม้ปัก นะคะ เป็นไม้ไก่ย่างของน้องวินัยไก่ย่าง แต่นี้มันจะ ชำรุดนิดนึงเสียนิดนึงเพราะว่าเอามาทิ้งไว้ตั้งนานแล้วก็ไม่ได้ใช้สักที คือใช้ไม่ทันนะคะ มัวแต่ทำอย่างอื่นเนี่ยค่ะ เห็นไหมไม้ที่เป็นใช้ค้ำ ใช้ประคองต้นพันธุ์นะคะ ก็หลังจากที่เอามามัดก็จะประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมนี่พี่เพนมัดประคองไว้ เพื่อที่จะให้เขาแน่นขึ้นและไม่โยกเยกเนาะเวลาเราตั้ง ก็ลักษณะการใส่แกลบดำของพี่เพนนะคะ พี่เพนจะใส่อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมแล้วพี่เพนก็จะเอานิ้วกดด้านข้างให้หมดเลย ระวังโดนกิ่งตอนตุ้มนะคะ ระวังจะโดนกิ่งกากมะพร้าวที่มีรากแน่นๆนะ เราก็ต้องเน้น เน้นข้างๆก่อนค่ะ แล้วค่อยๆค่อยๆกดไปทีเรื่อยๆ กดไล่ไปเรื่อยๆเลย เอ่อ ตัวรากตรงนี้จะได้ไม่ได้รับความกระทบกระเทือนเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้ก็ใส่ไปแล้วก็กดกดก่อนใส่ได้ขนาดนี้ครึ่งครึ่งถุงดำก็กดก่อน ถุงดำที่พี่เพนใช้ก็ใช้ห้าคูณเก้ากดไปก่อนค่ะ พอได้แน่นๆครึ่งถุงแล้วค่อยเติมทีหลังและกดอีกรอบหนึ่งก็กดประมาณสองครั้งอะค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก่อนที่พี่เพนจะใส่ กิ่งพันธุ์ไป พี่เพนก็ได้ใส่ไปแล้วประมาณ เศษหนึ่งส่วน เศษหนึ่งส่วนสี่อะค่ะใส่ไปแล้วประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่แล้วค่อยเอาท่อนพันธุ์หรือเอาต้นพันธุ์ใส่ลงไปเนาะก็จะประมาณนี้ค่ะแล้วค่อยเติม เติมแกลบดำลงไปแล้วก็จะประมาณนี้เลยก็ อันนี้เราก็จะอนุบาลรอให้ฝนมันน้อยๆลงกว่านี้ทำงานง่ายๆกว่านี้ก่อนค่ะแล้วพี่เพ็ญก็จัดการ เอาไปลงแปลงเลยนะคะทีนี้ก็ตอนนี้ยังมีไม่เยอะค่ะมีนิดๆหน่อยๆก็ชำไว้ปลูกเองไปก่อน ก็ถ้าใครสนใจยังไงก็ เดี๋ยวพี่เพ็ญจะตอนใหม่อีกทีหนึ่งค่ะยังไม่ได้เริ่มตอนตอนนี้มันทำอะไรก็ไม่ได้เพราะว่ามันแฉะค่ะ <laughs> ฝนตกตลอดเวลาก็สำหรับ ไผ่ บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์สามก็ยังมีนะคะต้นพันธุ์สวยๆค่ะใครสนใจยังไงก็ทักมาได้ค่ะ ก็เบอร์สามก็ต้นละร้อยนะคะสวยๆเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็พี่เพ็ญขอทำงานต่อและกันสวัสดีจ้า